สวยมากเลยกิ่ง
สวยไหม
สวย ถ้ากินเขาอิ่มเลยดิเก่ง
เนี่ย สองปั้นพอแล้ว
พาชมไผ่เลี้ยงสร้างไพร สวยไหม ตอบหน่อย
คนถ่ายก็สวย
นอกเรื่องตลอด โอ้โอ้
พี่เสียงหยิบนะครับ
ทีบเก่ง ทีบเก่งเอาเต็มเต็มเลย
อันนี้ต้องเอาเลย
25 บาท
เออ แบบสี่แม่ มึงลักท่องหาแต่สร้างเว้ย ที่มันเว้ามือวานนี่มันบอกว่าเขาตัดลำไปเบิดแล้วเหลือแต่ต่อว่าซั่น
อยู่ใส่
เขาจะเอาเขาจักบาทเขาจะให้เขาจักบาท
อยู่ใส่ที่เขาจะเอาเนี่ย
ว่าอยู่บุอยู่แถวบ้านเฮามันว่าสิ
ก็100 ตัว
โอ้ ทีหลังไอ้อู้รถ
บ่แม่นที่ร้อย เฮานับเงาเอาเนาะคันเงาใดมันดีก็ค่อย
เอาไป
เอาให้เขา
ดึงแล้ว
ค่อยคิดเงินให้เขา บ่ได้เอากรรไกรตัดกิ่งมาแม่ลืม
ก่อนครับต้นตำมันอยู่กัน เนาะ เพราะมันเป็นต้นเนี่ย ของออกมาอยู่
ไม่รู้ครับส่วน
ครับ
เย็นแล้วทีนี้
ต้นต่ำ มาตลอดเลย
ก่อนนี่กินง่ายเด้อ
ฮะ
ครับไปก่อนต้นโตต้น ดูต้นเก่า น้องมันต้น น้องจี
อู้ศิลปะโค้งตัวเนี่ย
เดี๋ยว ไปด้วย ลงสวิง
เฮ้ย
อันนี้ที่ได้ต้น
แม่นขาต้นซะแล้วมันน่ะ
เดี๋ยวหักตกต่ำอยู่ งัดเลย
เชื่อบ่
โอเคเหรอไม่
โค้งสวยตัวเนี่ยเนาะศิลปะตัวเนี่ยก่อนอันต้นเนี่ย
มาทั้งหัวเอง โอ้แดง
เสียกลางเสียกลางได้บ่ เจ๊
บ่นับ
บ่นับสิ
ตัดออก
นับ
มีด
มันสีในกลางแล้วมันก็สิ
ที่เป็นแหละ
มันก็อันมันบ่เป็นน่ะเธอ
มีดแล้วเลย
ฉันแม่นัดออกรับคัดออกคือเก่า อันนี้เป็นศิลปะประดับได้
เงาตัวกันครับ
มันติดเงา